ประสบการณ์การเที่ยวพัทยา สาม วันและการเที่ยวกรุงเทพอีก สี่ วันเต็มค่ะ เป็น vlog ที่รวบรวมความหฤหรรษ์ความผ่อนคลายหรือว่าความระทึกตื่นเต้นไว้ในคลิปคลิปเดียวเลยก็ว่าได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหวที่กรุงเทพหรือว่าการไปเที่ยวผ่อนคลายการเดินงานหนังสือจนไปถึงการนั่งเครื่องบินกลับบ้านกันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากวันแรกนะคะ เราออกเดินทางจากที่คณะในเวลาตีสี่ค่ะ ตีสี่นี่ก็คือล้อหมุนแล้วนะคะ อันนี้ก็คือกำลังเช็คจำนวนคนแล้วก็เตรียมตัวเดินทางกันค่ะ โดยสถานที่แรกก่อนที่เราจะไปเข้าที่พักกันนะคะ ทาง สาขาเนี่ยก็จะพาเราแวะที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะคะ ที่มหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ ก็เป็นการเยี่ยมชมบรรยากาศนะคะ ของที่นั่นสักพักและ ลิ้นเป็นอะไร สักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็ค่อยไปเข้าที่พักแล้วก็พักผ่อนกันค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าเซไม่ได้เข้าไปในพิพิธภัณฑ์นะคะ เพราะว่าเป็นโฟเบียเนาะ เป็นโรคกลัวปลาชนิดนึงค่ะ ก็เลยเข้าไปไม่ได้เพื่อนๆก็เลยพาเซมาที่หอศิลป์วัฒนธรรมนะคะ ของมหาวิทยาลัยเนาะ ก็เป็นช่วงที่เขายังไม่ได้มีการจัดนิทรรศการหรืออะไรเท่าไหร่ค่ะ ก็เลยแบบเอ๊ะขึ้นมาเดินดูเล่นบนดาดฟ้าละกันอะไรอย่างงี้ค่ะ คลิปการไปเที่ยวในอ่าทริปแรกก็เลยยังไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ อันนี้ก็เดินออกมากับแอดมินหลังบ้านนะคะ แอดมินก็คือถ่ายรูปสนุกสนุกถ่ายรูปฉ่ำมาก มากับเต้าเต้าเต้าแล้ว
ขนาดนี้ เป็นพระคุณอย่างสูงครับที่ได้ออก YouTube ช่องอะไรนะ ช่อง เซนยูเซเวีย เซนปังมีคนผู้ติดตามถึงหนึ่งล้านคนนะครับ
ตายแล้วร้อนมาก สภาพ
ค่ะ และในที่สุดพวกเราก็เดินทางมาถึงที่พักเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นพูลวิลล่าที่ได้จองไว้ล่วงหน้าตั้งแต่หลายเดือนที่แล้วค่ะ
เฮ้ขึ้นมาที่พักแล้วค่ะ ดูดีมาก ถูกและดีมีอยู่จริง
สวัสดีครับผมวัยรุ่นนะครับ ตอนนี้อยู่ที่พัทยานะครับ โตพูลวิลล่า
เอาละค่ะ หลายคนอาจจะเห็นหน้าตาพ่อหนุ่มคนนี้ดูคุ้นๆนะคะ ก็คือทุกคลิป vlog ของเซเนี่ยก็จะมีคนคนนี้นะคะอยู่ด้วยตลอดเลย บอกก่อนนะคะว่าเขาคือใคร เขาคือ buddy ของเซเองค่ะ เป็น buddy ที่สาขานี่แหละค่ะ ก็จะมาโผล่ใน vlog บางครั้งบางคราวนะคะ
โซนนี้เป็นโซนคาราโอเกะนะคะ
ต่อคิวนะคะ เพลงนี้เสร็จจะไปเพลงนี้เสร็จเดี๋ยวจะ
มีมุมหล่อ
ภายในคลิปก็อาจจะปวดหัวนิดหน่อยนะคะ ไม่หน่อยละอาจจะปวดหัวพอสมควรเลยก็ขออภัยในส่วนนี้ด้วยนะคะ เซไม่กล้าที่จะหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายเต็มที่เท่าไหร่ เพราะว่าก็อยากจะให้เพื่อนๆได้พักผ่อนกันอย่างเต็มที่ค่ะ ไหนๆก็มาเที่ยวกันแล้วทั้งทีอะไรเงี้ยค่ะ ขออภัยในส่วนนี้ด้วยจริงๆนะคะ อ่าใช่ค่ะ แล้วก็แวะมาตีปิงปองกันนิดหน่อยค่ะ นี่ก็เป็นทริปในวันแรกของเรานะคะ วันแรกก็ยังไม่มีอะไรเท่าไหร่ค่ะ แวะมหาวิทยาลัยบูรพานิดหน่อย แล้วก็กลับมาผ่อนคลายเล่นเต้นรำอะไรกันในที่พักก่อนนะคะ เพื่อที่จะเตรียมตัวไปเที่ยวกันในวันต่อไปค่ะ
อันนี้คือพวกเราแวะมากินข้าวกันค่ะ แต่ว่าทานเรียบร้อยแล้วไม่ได้ถ่ายไว้ ถ่ายไว้ได้แค่ตอนนี่แหละ ตอนเพิ่งกินเสร็จนะคะ
อิ่มครับอิ่มแบบ อยากกลับไปนอนแล้วตอนนี้อิ่มเลยอะ
เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศตอนกลางคืนให้ดูค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นบรรยากาศ ที่พูลวิลล่าตอนดึกนะคะสระว่ายน้ำอะไรก็คือแบบ น่าเล่นมาก <laughs> แต่เราเล่นกับเขาไม่ได้นะ เพราะว่า เพราะว่าจะมีทริปไปกรุงเทพต่อ นั่นเอง <laughs> อันนี้เป็นบรรยากาศภายในห้องช่วงดึกเนาะ ถือว่าโอเคนะ บรรยากาศอะไรต่างๆ คือราคาก็ถูกด้วย แล้วก็ โอเค โอเคเลย
กลับเข้ามาสู่วันที่สองค่ะ วันนี้นะคะเราจะนั่งสปีดโบ๊ทไปที่เกาะกันค่ะ เพื่อที่จะไปชมวิวบรรยากาศต่างๆนะคะที่ทะเลเนาะ
Изменили сегодня себе, говорю. Ну, все время там были.
แอดมินหลังบ้านทำงานหนักมากค่ะ
This is หมาทะเล <laughs> น้องหมาทะเล ตรงนั้น ตรงนั้นก็ หมาทะเล <laughs> มามา มามา
จากนั้นก็พากันไปขับรถเล่นบนเกาะต่อค่ะ ก็บรรยากาศถือว่าโอเคมากเลยค่ะ เพราะว่าเรามากันช่วงเช้าก็เลยทำให้ไม่ค่อยมีแดดสักเท่าไหร่ ขับรถเล่นได้สักพักหนึ่งก็มาทานข้าวกันค่ะ จะได้มีแรงในการไปเดินชมวิวต่อนะคะ เราก็ตัดภาพไปช่วงลุ้นระทึกนะคะ เกือบกลับเรือตอนช่วงเที่ยงไม่ทันค่ะ ก็เลยต้องวิ่งขึ้นเรือกันไปอย่างนี้เลย สู้ชีวิตมากๆ
จะมาย่างสเต็กเนื้อวากิวเกรด เอส บอกเลยว่า อร่อยให้สิบสกปรกให้
ใช่แล้วค่ะ หลังจากกลับมาจากที่ทะเลนะคะ เราก็มีการทำอาหารทำอะไร แล้วก็มานั่งทานข้าวด้วยกันค่ะ
This ในวันสุดท้ายนะคะ
อ่าวันที่สามนะคะของเราจะเป็นการเดินทางออกจากพัทยาค่ะ เก็บของจากที่นั่นแล้วก็มาต่อกันที่หอศิลป์กรุงเทพค่ะ ซึ่งหอศิลป์กรุงเทพเนี่ยก็จะเป็นทริปสุดท้ายแล้วนะคะที่เซจะมากับสาขาหรือว่ามากับเพื่อนๆในห้องนะคะ เพราะว่าหลังจากนั้นนะคะเซก็จะอ่าออกจากทริปค่ะก็คือไม่ได้ขึ้นรถตู้กลับกับเพื่อนๆนะคะ เพื่อที่จะอยู่กรุงเทพต่ออีกสี่วันค่ะกับแอดมินหลังบ้านเนาะ ส่วนในคลิปที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นะคะ อันนี้คือเซออกจากหอศิลป์มาแล้วนะ ก็คือแยกจากเพื่อนๆมาแล้วนะคะ แล้วก็ลงมานั่งหารถนะคะ ที่จะไปต่อที่ที่พักของเราค่ะ ก็นั่งคุยกับแอดมินว่า เอ๊ะ เราจะทำยังไงกันต่อดี <laughs> จะนั่ง รถ บี ที เอส ไป จะนั่งแกร็บไป หรือว่าจะเดินไปดี แต่ด้วยความที่เราเดินกันมาทั้งวันแล้วนะคะ เหนื่อยมากๆเลย เราก็เลยตัดสินใจใช้เงินแก้ปัญหาค่ะ นั่งแกร็บไปจบๆค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็มาเช็คอินกันที่ My Hotel ค่ะ ที่พักถือว่าสะอาดมากๆเลย แล้วก็โอเคมากราคาประหยัดนะคะ ห้องน้ำเป็นห้องน้ำรวมเนาะ ถือว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ อยู่ได้สบายใจมากค่ะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะใกล้ บี ที เอส เดินไปก็ถึง ซึ่งแน่นอนว่าหลังจากนั้นนะคะ เราก็เดินออกมาหาของกินกันค่ะ เพราะว่าเริ่มเย็นแล้วนะคะ
ตอนนี้มีแวะมาทานข้าวนะคะ ออกจากที่พักมาได้สักพักหนึ่งก็แอบแวะมาทานข้าวกัน
วันนี้นะคะเป็นวันที่เซจะไปรับอ่าสหาย YouTube หรือว่า TikToker ด้วยกันนะคะ ก็คือไปรับคุณบีนั่นเองค่ะ เผื่อใครที่งงนะคะว่าคุณบีคือใครเนาะคุณบีก็คือเป็นอ่า TikToker ท่านหนึ่งเหมือนกันค่ะเป็นเพื่อนสายวาดของเซเหมือนกันค่ะ ก็มีทั้งช่อง YouTube แล้วก็ช่อง TikTok นะคะ ไปตามกันได้นะคะ วันนี้จะไปรับแค่คุณบีก่อน ส่วนวันต่อมาก็จะไปเจอคุณแฟนอีกวันหนึ่งนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะเดินไปนะคะ จะไม่นั่งแกร็บไปแล้วเพราะว่าเรียนรู้แล้วนะคะว่ามันไม่ได้ไกลมากเดินไปก็ถึงค่ะ อ่าซึ่งตอนนี้นะคะเรากำลังรอคุณบีอยู่ในคาเฟ่คุณย่านะ บรรยากาศคาเฟ่ก็คือน่ารักแล้วก็อบอุ่นมากๆเลยค่ะ และในที่สุดค่ะ เราก็ได้เจอคุณบีเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นั่งอยู่ด้วยกันในคาเฟ่แล้วค่ะ เป็นบรรยากาศที่น่ารักกันมากๆเลยจริงๆค่ะจะมีภาพเล็กๆน้อยๆมาฝากทุกคนด้วยนะคะ เป็นสัตว์ประจำตัวมาสคอตเองค่ะ ก็คือเสือขาวแล้วก็เป็นตัวตลกเป็นตัวละครที่แอดมินหลังบ้านชอบนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาเดินเล่นกันแถวมหาวิทยาลัยจุฬาสักหน่อยค่ะ แล้วก็เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นค่ะทุกคน อยู่ดีๆนะคะ ก็มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องแผ่นดินไหวขึ้นค่ะ ทำให้ต้องอพยพกันแบบว่า <laughs> เป็นพักใหญ่เลยนะคะ ก็คือเป็นช่วงที่ชุลมุนมากๆ รถติดแล้วก็คนเต็มถนนเลยวุ่นวายกันสุดๆเลยค่ะ แต่ว่าทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เซเซกับคุณบีถึงที่พักกันอย่างปลอดภัยหายห่วงค่ะ ต้องบอกก่อนว่า vlog นี้บางวันเซอาจจะไม่ได้ถ่ายไว้อาจจะมีข้ามไปบ้างนะคะ เพราะว่า ถ่ายไม่หมดจริงๆค่ะ เรื่องราวอะไรต่างๆเยอะมาก สำหรับวันนี้นะคะ เป็นวันที่เราจะ นัดเจอกับคุณแฟนนะคะ หรือว่าคุณอุ้มเนาะสำหรับช่องทางการติดตามก็ตามนี้เลยนะคะ ซึ่งก็จะเป็นครั้งที่สองแล้วค่ะที่เราจะได้เจอแฟนในชีวิตจริงก็คบกันมาจะหกปีแล้วก็เพิ่งได้เจอกันประมาณสองครั้งนับได้ค่ะ
ถูท้าดัง
ค่ะหลังจากเจอกันแล้วนะคะ พวกเราก็เดินเข้าไปชมงานหนังสือกันค่ะ ก็คือแบบเดินกันฉ่ำมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่บูธแรกยันบูธสุดท้ายเดินกันจนปวดขามากๆเลยค่ะ ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่สนุกแล้วก็ได้ร่วมแชร์ลิงก์ความชอบอะไรกับเพื่อนๆแล้วก็คุณแฟนนะคะ เป็นอะไรที่โอเคมากๆเลยนะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะขึ้นมาที่ชั้นชั้นบนนะคะของศูนย์สิริกิติ์เนาะเพื่อที่จะมางานเทศกาลเกี่ยวกับอาหารแต่ละจังหวัดกันค่ะ ก็ด้วยความที่มันเที่ยงแล้วก็เลยแบบเอ๊ะขึ้นมาหาอะไรกินสักหน่อยดีกว่าอะไรอย่างงี้ค่ะ หลังจากเที่ยวกันได้หนำใจแล้วนะคะพวกเราก็มานั่งจุมปุกันแป๊บหนึ่งค่ะ ก่อนที่จะถึงเวลาแยกย้ายนะคะ ก็ต่างคนก็ต่างกลับบ้านค่ะคุณอุ้มคุณบีก็คือแยกย้ายกันกลับบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนเซก็ยังคงอยู่กับแอดมินหลังบ้านอยู่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ ออกมานอกศูนย์สิริกิติ์นะคะ มาถ่ายภาพวิวบรรยากาศอะไรเล็กๆน้อยๆค่ะ แล้วค่อยเดินทางกลับที่พักต่อนะคะ ระหว่างทางก็อาจจะดูน่ากลัวนิดนึง แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นซอยเปลี่ยวอะไรมากขนาดนั้นนะคะ จนมาถึงวันสุดท้ายค่ะ เป็นวันที่เซจะบินจากกรุงเทพนะคะ กลับที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่มีอะไรหลายๆอย่างเข้ามาเยอะมากๆเลยค่ะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศที่จะอยู่สนามบินดอนเมืองนะคะ อยากจะเล่าว่านอกจากช่วงนั้นนะคะจะเกิด after shock แล้ว ยังมีพายุฝนกระหน่ำเข้ามาอีกค่ะ ระหว่างที่เซนนั่งเครื่องบินก็มีตกหลุมอากาศบ้างนิดหน่อยค่ะ แต่ว่าโชคดีที่ไปแบบไปเช้ามากนะคะ ก็เลยโอเคอยู่ค่ะ ยังรอดปลอดภัยนะคะ ยังไม่เสียหายหลายแสนหรือยังไม่เกิดอะไรขึ้นนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อยู่ด้วยกันมา ยาวนานพอสมควรแล้วเนาะก็จะขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยจริงๆค่ะ เพราะว่าคลิปบางส่วนก็คือไม่ได้อัดมาบางส่วนก็คือแบบเสียงหายไปบ้างแหละ บางส่วนก็คือแบบว่า ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ที่จะมาลงค่ะ คลิปสั้นไปยาวไป ยังไงก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะสำหรับวันนี้จะให้ลิ้นพันยันจบคลิป <laughs> สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย